โอ้โหดูด้วงหัวช้างดิ ปกติหัวช้างเนี่ยคือมันจะใหญ่ใช่ไหมแล้วด้วงเนี่ยตัวมันจะเล็กๆ แล้วมันอยู่กับหัวช้างได้ไงวะ มันมีร่างกายเป็นด้วง และหัวเป็นช้าง ตอนนี้มันพร้อมมากๆ ที่จะไปสร้างหายนะให้กับคุณ
เออ
มันกำลังสู้กับแมงป่องนี่หว่า
อุ๊ยดูดิมันหงายตึ้งไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แล้วอย่างเงี้ยมันจะสู้ไหวปะวะ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อด้วงได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของด้วงที่มาจาก dark web จะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อด้วงจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย นี่เราเข้ามาในเว็บไซต์ dark web แล้ว และเราอยู่ในประเภทของด้วง ก่อนที่จะไปเลือกดูพวกมันเนี่ย เราไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
พวกมันเหล่านี้คือแมลงปีศาจ เมื่อโตเต็มวัย พวกมันก็จะพร้อมสร้างหายนะมาให้คุณ โอ้โห จะสร้างหายนะมาให้เราเลยเหรอวะ งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง มีด้วงหัวช้าง ราคา 5,000 โอ้โห ดูด้วงหัวช้างดิ ปกติหัวช้างเนี่ยคือมันจะใหญ่ใช่ไหม แล้วด้วงเนี่ยตัวมันจะเล็กๆ แล้วมันอยู่กับหัวช้างได้ไงวะ
กูว่าตัดต่อ
หรอ ตัวที่สองด้วงเจ็ดสี ราคา 2,500 ดูดิ หลังมันเหมือนแบบออกสีลุ้งๆเนาะ ตัวที่สามด้วงเขาสังหาร ราคา 5,000 ไอตัวนี้มันแบบเท่ดีนะ มันราคาเท่าไอ้ด้วงหัวช้างเลย ตัวสุดท้ายด้วงทองวิปริต ราคา 3,000 ดูน่ารักดีว่ะ งั้นเอาตัวนี้ไหมไม่ตัวนี้หรือว่าไอ้ด้วงหัวช้างเนี่ยน่าสนใจ
เอาตัวแรกดีกว่า
ไอ้ตัวนี้เหรอวะ
เออ
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ มันจะยัดเข้าไปได้ไงด้วงตัวเล็กๆกับหัวช้างใหญ่ๆอ่ะ งั้นเอาตัวนี้เลยแล้วกัน
อืม
ด้วงหัวช้าง ราคา 5,000 ประวัติ มันมีร่างกายเป็นด้วง และหัวเป็นช้าง ตอนนี้มันพร้อมมากๆ ที่จะไปสร้างหายนะให้กับคุณ ถ้าชีวิตคุณต้องการความเร้าใจว่ะ โห ถ้าชีวิตเราต้องการความเร้าใจเลยเหรอวะ กูเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยว่าไอ้งาตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนใบมีดป่ะ
เออ
หรือว่าเป็นอะไรอ่ะโห อย่างนี้ก็แบบอันตรายดิวะ ถึงตัวมันเล็กแต่กูว่ามันก็อันตรายนะ
อืม
งั้นสนใจสั่งซื้อไปติดต่อที่อีเมลเจ้าจริง
อืมจัดเลย
งั้นก็ไปติดต่อที่อีเมลเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้พวกเราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อด้วงหัวช้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาก็ได้แนบวิดีโอของด้วงหัวช้างมาให้ผมดูด้วยนะครับ งั้นเราไปดูดีกว่า เฮ้ยเตย นี่มันด้วงนี่ใช่
เออ
มันกำลังสู้กับแมงป่องนี่หว่า
อุ๊ยดูดิมันหงายตึ้งไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แล้วอย่างเงี้ยมันจะสู้ไหวปะวะ
ไม่รู้อ่ะดูดิ
เฮ้ยมันกำลังฉีดพิษใส่ดิแมงป่องอ่ะ
เออ
เฮ้ย จะไหวปะ
ดูดิ
โอ้โห
เอาไอ้น้องทำอะไรของมาส่งยัง
ไม่รู้
แล้วมึงไม่ออกไปดูวะ
กูเล่นเกมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูออกไป
เนี่ยของมาส่งแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ของมาส่งแล้ว
เอ้า อะไรวะ อะไรวะมาส่งตอนไหนวะกำลังเล่นเกมมันๆเลย นี่ไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ดูดิอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้มันเยลลี่เลย
หรอ
ยกเข้าไปก่อนดีกว่าไหม
เออ โอ้ย กูกำลังเล่นเกมมันๆเลยอะไรวะ อะไรนะด้วงหัวช้างใช่ปะ
เออ
โอ้หน้าตัวใหญ่น่าดูงั้น อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาออกมาก่อน
โอ้โหมีหลายสีด้วย
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะปีโป้เหรอ พวกเยลลี่อะไรปะ
เออ
โหดูดิ คือมันกินอย่างนี้เหรอวะ
ก็ไม่รู้น่าจะใช่
อันนี้คือเราแกะกินได้ปะ
มึงก็ลองดูดิมึงอยากกินอ่ะ
นะฮะ งั้นเดี๋ยวก่อน งั้นเปิดเลยนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
เอยเอยมันแน่นขนาดนั้นเลยไง
ฮึบ เอาไอ้เตยดูดิ เฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อุ้ยดู
นี่มัน ใช่แบบ ด้วงธรรมดาป่ะหรือยังไง
ดวงกวางเหรอ
ฮะ หรอ อันนี้ไม่ใช่ด้วงหัวช้างหรอไปดูอะไรเนี่ยกระดึบกระดึบเนี่ย
เอ้ยลูกมัน
ใช่เหรออันนี้คือลูกมันไง
เออตัวอ่อนมัน
อันนี้คือตัวมันเหรอทำไมตัวมันแบบ มันวาวาวะ เนี่ยเฮ้ยดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดูของมันดิ
อุ้ย
ทำไมวะ
มันร้อง
ไหน ไม่เห็นได้ยินเลย ไอ้พวกนี้ทำไมมันก็แบบมันกระดึบกระดึบอยู่อย่างนี้ไงหรือไง
เออ
หรองั้นเราลองให้มันกินก่อนดีกว่าไหม
เออ
เดี๋ยวกูอยากลองแกะดูว่ะเอาสีรสไหนดี มึงว่ารสไหนดี มีสี่รส เอาสีไหนเอาสีนี้แล้วกัน
นี่ละกัน
อะไรเนี่ยเหมือนกล้วยเหรอหรือว่าเหมือนอะไรวะ กูแกะเลย
ไม่รู้
แกะยากได้อีก เฮ้ยมันแบบมีกลิ่นด้วยนะ
กินละ
ลองดมดิ
อืมกล้วยชัด
เออกลิ่นเหมือนแบบกล้วยหน่อยเนาะไหนลองให้มันกินนี่คือเราจับไหมมันกินเหรอหรือยังไง
ๆก็ลองให้มันกิน
หรือให้มันกินอย่างนี้ดิ
จะกินไหม
อย่างนี้ไหม อึ๊บ มันจะกินไหม ดูดิ งั้นกูจับมันได้ปะ กินนะ จับมันมากินได้ไหมอ่ะจับตรงไหน ฮึบเดี๋ยวดูดิมันกินบ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันกินมันกิน
มันกินมึงดูปากมันดิ เฮ้ย โอ้โห งั้นเดี๋ยวกูแกะให้ตัวอื่นก่อน งั้นเราแกะสี่รสเลย
รสอะไร
เฮ้ยอันนี้กลิ่นเหมือนแบบ ชาไข่มุกเหรอมันไม่ใช่มันเหมือนแบบ
อืมกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำตาลอ่ะ
กลิ่นน้ำตาลอ่ะงั้นเอาให้ไอตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้วันนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวโอ้โหเหี้ยตัวนี้มันแข็งว่ะ งั้นก็เอาตัวนี้แล้วกัน โอ้โหตัวนี้ก็ไอ้นี่ว่ะ มันจะมากินไหม จับยากไหวเตย จับยากอ่ะ
มางั้นกูจับเองมา
ฮะ จับยากว่ะ เอามาให้มันกินอ่ะเฮ้ยมันร้องเหรอ
เออ
มันขู่บ้าหรือยังไง
น้องขู่มั้ง
ดูดิมันกินไหม
จะไปเหลือเหรอ
เฮ้ยกินว่ะจุ๊บๆเลยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวกูแกะให้มันกินอีก2รสเว้ย เหลือ2รสสุดท้ายใช่เอ้ยอันนี้ใช่รสเดียวอันนี้ปะ หรือว่าเอ้ยมันคนละรสนี่หว่า งั้นก็ลองอันนี้เลย ที่อันนี้กินเหมือนแบบ กินเหมือน อะไรนะเหมือนแบบ
อืม
คล้ายๆนี่เลยว่ะเฮ้ยดูนี่ หน้านี้เลยกินไหม เฮ้ยไม่ใจเย็นพี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ กินไหม ดูดิ โอ้โห ไอ้นี่ไม่กินว่ะเฮ้ยมาดูรสสุดท้ายดีกว่าสีขาว อันนี้ก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีกลิ่นนะลองดมดูดิ
เหรอ อืม
อันนี้แบบเปล่าๆมาก งั้นให้ตัวไหนดีให้ตัวนี้ไหม ให้ลูกมันปะหรือว่าไงดีวะ
ลูกมันจะกินเหรอ
ให้ตัวนี้แล้วกัน ดูนี้มันจะกินไหม เฮ้ยกินว่ะ เราจะปล่อยมันอยู่อย่างนี้เหรอวะ
อุ้ยอุ้ยดูดิ
ทำไม
ลูกมันกระดึบมุดลงดินว่ะ
งั้นกูว่าเราไปเอาไอ้นี่ให้มันก่อนดีกว่าไหมไอ้ตู้ใส่แมงป่องอ่ะไอ้คลิปแมงป่องอ่ะได้ปะตู้อย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
งั้นเดี๋ยวกูไปเอามาก่อน เนี่ยไอ้กล่องใบเนี้ยใช้ได้ปะ
อืม
แล้วเนี่ยกูเอาไอ้ที่ตักไอ้นี่มาด้วยที่ตักดินอ่ะเราจะได้ไม่ต้องใช้มือไง งั้นก็ ไอ้กล่องนี้มันไม่ค่อยดีแล้วด้วยดิ ตอนที่แมงป่องมันเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วงั้นไม่ต้องใช้ฝาแล้วกันเนาะเพราะตรงนี้มันนี่ไง มันก็ให้เดี๋ยวให้กูตักมาเลย งั้นตักมาทีละตัวเลยเหรอตักหมดเลยไงหรือไงวะ
เออ ก็ตักมันมาทั้งดินนั่นแหละ
เหรอ อย่างเงี้ยนะ โห เฮ้ยเดี๋ยวมันใจนี่มันปะวะ โหเละเลยด้วย งั้นกูจับเขามันได้ไหมจับเขาได้ปะ อย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ ทีละตัวอย่างเงี้ย
อุ้ยระวังขามา
อย่างเงี้ย อุ้ยโทษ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  แล้วก็ นี่นะอย่างงี้นะอุ้ยดูดูดูตัวนี้ดิ ของของข้าดูดู ห่วงด้วย แล้วกี่ตัวแล้ววะ1 2 3 4ไปไหนหมดแล้ววะ เอ้าอยู่นี่วะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่เหรอ
นี่
เดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆได้ไหมอะ มันแน่นมากเลยอ่ะ ค่อยๆค่อย โอเค อ่ะ แล้วก็เอาไอ้เจลลี่ไปด้วยปะอ่ะ หมดยังมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะกูไม่ได้นับเลยว่ะ
หกไม่ใช่ไง
มี1 2 3 4 5เอ้า หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
ไหน เอ้าทำไมหลบอยู่เงี้ยดูดิ มุดเข้าไปกับดินเลยอ่ะ
อืม
งั้นแล้วให้กูตักลูกมันด้วยปะ
เออตักลูกมันไป
ตักลูกมันมาด้วยเนาะ ปึ๊บ วิมันขู่อ่ะ หมดยัง
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วเนาะเฮ้ยเหลือตัวนี้ตัวนึง โอ้โห ทำไมไปหลบอยู่ข้างในนั้นล่ะ อย่างนี้เหรอ ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ งั้นก็พอแล้วกัน ให้เราเอ้าอย่างนี้เราไม่ปิดฝาอย่างนี้ก็สวยดิงั้นก็เอานี้มาปิดแล้วกัน เอาแบบมาปิดไว้อะ ของเก่ามันนี่แล้วด้วยว่ะงั้นกูแกะให้มันกินดีกว่า เพื่อมันหิว
พอแล้วมั้ง
ฮะ แป๊บนึงขออีกอันนึง มันชอบกินสีขาวด้วยแล้วแกะมันกิน ไป มันก็ขึ้นนอนเลยแล้วกัน ปิดไว้อย่างนี้เนาะ โอเคโอเคปะ
อืม
งั้นไปขึ้นนอนดีกว่า ไอ้ด้วงหัวช้าง โอ้ย เตยอยู่ไหมวะไม่ได้ลงไปเล่นกันด้วยอีกแล้วนะเอ้า ยังอยู่นี่วะ ไอ้เตยตื่นเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยด้วงนี่วะไอ้เตยเตย ด้วงอยู่ในตัวมึงอะ
อะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันกัดมันกัดอะไรเนี่ยออกไปดิมึงกัดกูดิ
มีอะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย